ต่อสำหรับคุณสมบัติเบื้องต้นผู้ที่สนใจจะสมัครไปทำงานประเทศไต้หวันผ่านโครงการบินฟรีมีงานทำกับกรมการจัดหางานไทยโดยรัฐจัดส่ง คุณสมบัติข้อแรกชายหญิงอายุตั้งแต่ ยี่สิบห้า ปีไปจนถึง สามสิบห้า ปี ผู้ชายขอส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนขึ้นไป น้ำหนัก หกสิบถึงเจ็ดสิบ กิโลกรัม ในส่วนของเพศหญิงความสูงไม่น้อยกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบห้า เซน น้ำหนัก ห้าสิบถึงหกสิบ กิโลกรัม คุณสมบัติข้อต่อมาผู้สมัครจะต้องไม่มีรอยสักนอกร่มผ้า คุณสมบัติข้อที่ สาม ผู้สมัครจะต้องไม่เคยทำงานที่ไต้หวัน หรือเคยทำงานที่ไต้หวันมาแล้วไม่เกิน หก ปี ข้อ สี่ ผู้สมัครจะต้องมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงและไม่เป็นโรคต้องห้ามในการเดินทางเข้าไต้หวัน ข้อ ห้า ผู้สมัครจะต้องไม่มีประวัติอาชญากรรม และข้อสุดท้ายผู้สมัครจะต้องไม่มีประวัติการผ่าตัด สามารถศึกษารายละเอียดได้แล้ววันนี้ไปที่เว็บไซต์ของกรมการจัดหางาน หรือจะไปที่บ้านฟ้าเพจแรงงานไทยไปต่างประเทศโดยรัฐจัดส่ง เปิดรับสมัครพร้อมกันทั่วประเทศตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองห้าหกแปด ไปจนถึงวันที่ เก้า มกราคม สองห้าหกเก้า สามารถสมัครได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่เว้นวันหยุดราชการ และที่สำคัญหนังสือเดินทางจะต้องเป็นหนังสือเดินทางประเภท สิบ ปีเท่านั้น และมีอายุไม่น้อยกว่า แปด ปี หากยังไม่มีสามารถทำใหม่แล้วแนบสลิปการจ่ายเงินได้